Enrich Worldwide เป็นธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญ และดูแลด้านความสวยความงาม ให้กับผู้บริโภคที่รักในการดูแลตัวเอง ให้คุณสวยได้ทั้งภายในและภายนอก Enrich เราพัฒนาและนำเสนอทางเลือกที่ใช่ และตอบโจทย์สำหรับการดูแลตัวเองทั้งด้านสุขภาพและความงามให้คุณได้อย่างมั่นใจ เพราะเรามั่นใจและเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ของเรา
สวัสดีครับ ผมอิทธิศักดิ์ อัมพันยุทธครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Enrich Worldwide ในโลกปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมาย ระบบดิจิทัลไฮเทคหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของแนวทางการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป การสร้างรายได้ต่างๆ ซึ่งมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งต่างๆ นั้นมันหมุนไปตามรอบของเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป หลายๆคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หลายๆคนอยากจะมีโอกาสทางเรื่องของการธุรกิจที่ดีขึ้น ไลฟ์สไตล์ ความเป็นอยู่ การเลือกที่จะเป็น วันนี้ผมบอกได้ว่าทุกคนเลือกได้ Enrich Worldwide เชื่อมั่นในศักยภาพของพวกเราทุกคน เชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าพวกเราทุกคนสามารถทำในสิ่งที่เป็นความฝันให้สำเร็จเป็นความจริงได้ แต่บางครั้งการจะเริ่มต้นบางคนอาจจะมองว่าไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร จึงมีคำกล่าวที่ว่าการเริ่มต้นก้าวแรกนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เมื่อคุณจะก้าวไปแล้วนั้น คุณจำเป็นต้องมีเพื่อนร่วมทาง เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนผู้ร่วมธุรกิจที่จะสามารถจับมือร่วมกันก้าวไปสู่ความสำเร็จ ผมเชื่อมั่นอย่างนี้มาโดยตลอด วันนี้ Enrich Worldwide ขอก้าวเข้ามาเป็น partner คนหนึ่งของพวกเราทุกคนครับ พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าสู่เป้าหมาย และสร้างความฝันให้เป็นความจริงไปด้วยกันทำให้สำเร็จด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่า Better Life Better Choice ง่ายๆทำง่าย รายได้ดี ไม่ซับซ้อน ซึ่งบางคนอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของพื้นฐานการทำงาน บางท่านอาจจะเก่งในเรื่องการทำงานแบบออนไลน์ บางท่านอาจจะเก่งในการทำงานแบบออฟไลน์ แต่ไม่ต้องกังวลครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะมีการพัฒนาและเรียนรู้ร่วมกัน สร้างเป็นประสบการณ์ที่ดีให้ประสบความสำเร็จไปข้างหน้าได้ และเชื่อเลยครับว่าเมื่อเราทำได้แล้ว สิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราหวังจะไม่ไกลเกินเอื้อม การเริ่มต้นธุรกิจจะไม่ได้เริ่มต้นสะกดด้วยคำว่ายากอีกต่อไป มาร่วมเป็น partner กับเรานะครับ Enrich Worldwide
จุดประสงค์ของบริษัท Enrich Worldwide ต้องการให้ทุกท่านที่เข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทเรา มีรายได้ที่มั่นคงนะครับ แล้วก็มีสินค้าที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคอย่างทั่วถึงครับ เป้าหมายของบริษัท Enrich Worldwide เราจะนำสินค้าที่ดีมีประโยชน์มาให้กับผู้บริโภค สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สนใจและอยากร่วมธุรกิจกับเรา ติดต่อเข้ามาครับ บริษัท Enrich Worldwide
Enrich มีผลิตภัณฑ์ด้านความงามหลากหลายชนิดที่พร้อมจะดูแลคุณ เอลิทเราคัดสรรใส่ใจและเลือกสิ่งดีๆ มาให้ถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมี e-Elite Worldwide ธุรกิจง่ายๆ ที่คุณเป็นเจ้าของได้ เราเปิดโอกาสสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจร่วมกับแบรนด์ ด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ Enrich ความเชี่ยวชาญที่หลากหลายและเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทั้งพันธมิตรตัวแทนจำหน่าย และยังยึดถือประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด เอลิทขอมอบความสวยให้กับคุณ เพราะความสวยคุณสร้างเองได้